สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้ามีวิธีการทำบัตเตอร์มิลค์แบบง่ายๆ โดยมีส่วนผสมแค่สองอย่างมาฝากทุกๆท่านค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมมะนาวลูกสีเหลือง และให้คุณใช้มีดหั่นมะนาวเพื่อจะบีบน้ำ หากมีเม็ดมะนาวให้คุณใช้มีดแกะเม็ดมะนาวออกค่ะ เมื่อคุณหั่นมะนาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คุณนำมะนาวมาบีบน้ำออกใส่ถ้วยน้อย หลังจากนั้นให้คุณเตรียมแก้วหนึ่งแก้วค่ะ และให้คุณเทนมสดรสจืดแบบไม่พองมันเนย ใส่แก้วให้เต็มค่ะ ต่อมาให้คุณนำน้ำมะนาวที่บีบไว้ใส่ลงไปในแก้วนมหนึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นให้คุณคนๆส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อคุณคนๆส่วนผสมให้เข้ากันแล้วให้คุณพักนมไว้นานประมาณสิบนาทีค่ะ เมื่อครบเวลาสิบนาทีแล้วคุณก็จะได้บัตเตอร์มิลค์ที่ทำด้วยมือของคุณเองที่บ้านง่ายๆค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ